คำศัพท์เกี่ยวกับบ้านและระบบที่อยู่อาศัยในสวีเดนนะคะคำแรกคือ bostadsrätt ซึ่งคนทั่วไปเนี่ยนะคะจะหมายถึงอพาร์ตเมนต์แบบซื้อคำว่าซื้อในที่นี้คือซื้อสิทธิ์ในการเข้ามาอยู่ซื้อสิทธิใช้สอยเท่านั้น แต่ไม่ได้กรรมสิทธิ์นะคะ จะคล้ายๆคอนโดที่เมืองไทย แต่ความต่างคือไม่ได้กรรมสิทธิ์นะคะ แต่สามารถขายสิทธิ์ตรงนี้ได้ค่ะนะคะ แบบที่ สอง คือ hyresrätt ก็คือสิทธิในการเช่าก็คือบ้านเช่าทั่วๆไป แบบที่เราเคยเห็นที่เมืองไทยคำที่ สาม คือ bolån แปลว่าสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยค่ะ เงินเงินกู้ยืมเพื่อการซื้อบ้านนั่นเองนะคะ Handpenning แปลว่าเงินมัดจำ Kontantinsats ก็คือเงินลงทุนเงินสดในการลงทุน อันนี้หมายความว่าไม่ต้องเป็นเงินสดก็ได้นะคะ เงินในธนาคารก็ได้นะคะ คือเมื่อปี สองพันสิบ เป็นต้นมาเนี่ยนะคะสวีเดนมีการเปลี่ยนกฎหมายว่าการที่จะซื้อบ้านเนี่ยนะคะ สามารถกู้เงินจากธนาคารได้แค่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าตลาดของบ้านนะคะ ที่เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เราต้องมีเงินทุนสำรองของเราเอง เพื่อป้องกันปัญหาเรื่องการมีหนี้มากเกินไป ป้องกันปัญหาเรื่องราคาบ้านมันดีดตัวสูงเกินไปเป็นต้นนะคะ ถ้าอยากฟังรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องระบบที่อยู่อาศัยในสวีเดนนะคะ แล้วก็เรื่องการซื้อบ้านต่างๆ เขียนคำว่าอยากรู้ในคอมเมนต์แล้วมาฟังไลฟ์กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ